มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินข้าวนมปังไส้แน่นๆนำกันบ่ว่าจะเป็นไส้ช็อกโกแลตหรือว่าไส้ไข่เค็ม
แต่ละก้อนจะยัดไส้แน่นๆจุกๆไปเลย
พอดีกลับมาจากคำม่วนผ่านมาทางนครพนม จนมาฮอดอุดรก็เลยพากันแวะเข้ามาหาหยังกินอยู่ที่เซ็นทรัลบังเอิญว่ามาเจอห้านขนมปัง Little C มาตั้งบูธขายขนมอยู่นี่เจ๊ใหญ่กะบ่ยอมพลาดแน่นอน เพราะปกติแล้วจะหากินได้แต่อยู่กรุงเทพมาฮอดเจ๊กะจัดไปเลยทั้งไส้ไข่เค็มไส้ครีมไส้ช็อกโกแลตซื้อสี่แถมหนึ่งเจ๊ใหญ่จัดไปสิบก้อนสองร้อยบาท แล้วก็เอาไปนั่งกินคู่กับลาเต้ฮ้อนๆอยู่ที่สตาร์บัคเริ่มต้นกันกับก้อนแรกแห้งมานขนมปังใส่ช็อกโกแลตข้าวนมปังนุ่มๆใส่ช็อกโกแลตแน่นๆหอมหวานมันกินคู่กับลาเต้ฮ้อนๆบอกเลยว่าโคตรดี วินาทีนี้เอายังมาแลกกะบอยอม หรือว่าจะเป็นก้อนนี้ใส่ไข่เค็มโตนี่จะเป็นไส้ที่ค่อยโคตรมักเลย ละเพิ่นกะใส่ไส้มาให้หลายหลายรสชาติจะออกเค็มๆมันๆมีกลิ่นหอมของขนมปังแทรกมาพร้อม กัดเข้าไปแต่ละคำนั่นบอกเลยว่าคักสุดพี่น้องคักสุด แล้วกะสูตรลาเต้ตามไป มันเฮ็ดให้ชื่นใจคักอีพ่ออีแม่เอ้ย ถ้าว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เซ็นทรัลอุดรอย่าลืมแวะไปจัดข้าวนมปัง Little C เด้อบ่ผิดหวังแน่นอน